เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมกัปตันโทนี่อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กับเครื่องบิน Fairchild Republic เอ สิบ Thunderbolt ทู นั่นเองนะครับผม นี่นะครับวันนี้จะมาเล่นให้ตามคำขอเลยนะครับ ที่มีน้องคนนึงขอให้เรามาเล่นเครื่องบิน เอ สิบ นะ ซึ่งก็ไม่ใช่คนนึงหรอกนะครับ จริงๆคือมีคนขอผมมาเยอะแล้วเนาะ แต่ว่าเมื่อวานผมก็ไม่ได้มาอัดคลิปให้นะครับ เพราะว่าผมไปบินเครื่องบินจริงๆมานะครับ ก็สามารถไปดูได้ในเอ่อ YouTube คลิปสั้นได้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำการบินเครื่อง เอ สิบ กันดีกว่านะครับ ไป ซึ่งบทบาทของมันนะครับเป็นเครื่องบินโจมตีภาคพื้นดินนะครับ และการสนับสนุนโดยใกล้ชิดนะครับ ชาติกำเนิดของมันก็คือสหรัฐอเมริกาเนี่ยครับ ตอนนี้ก็คือยังอยู่ในประจำการนะครับ ซึ่งผู้ใช้งานหลักของมันก็คือกองทัพอากาศสหรัฐนั่นเองนะครับผม มูลค่าของมันนะครับที่เขียนไว้ในวิกิพีเดียก็คือ สิบแปดจุดแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับผม ก็บทบาทของมันเนี่ยนะครับ มันก็เป็นการปราบพวกรถถังและก็รถเกราะลำเลียงพลนะครับอ่าซึ่งมันก็สามารถบรรทุกบรรทุกนะครับเออสามารถบรรทุกอาวุธได้มากนะครับผม แล้วก็สามารถบินลาดตระเวนได้เป็นเวลานานนั่นเองนะครับ ไปจะทำการขึ้นบินกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเครื่อง เอ สิบ ลำนี้นะครับผม ไป let's go แวบ โหดูดิ มีเครื่องอะไรด้วยเนี่ย <laughs> ดูท่าเก่าน่าดูเลยครับ ไปขึ้นบินกัน แวบเก็บล้อนะครับ มาเดี๋ยวไปดูในห้องนักบินกันดีกว่านะครับ ในในห้องนักบินนะครับเนี่ยยังเป็นระบบเข็มอยู่เลยนะครับ โอเค ดูซิอาวุธในเกมมีอะไรให้เราบ้างนะครับ โหโยกเยกโยกเยก <laughs> นี่ครับ โยกไปโยกมานะครับ สั่นนะฮะ นี่ครับมี missile นะครับ ชนิดแบบล็อกเป้านะครับ อันนี้ก็คือ homing off ก็คือมันจะไม่ล็อกนะครับ แล้วก็ cannon นะครับ cannon ก็อยู่หัวเครื่องตรงนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมนี่นะครับ เห็นไหมเฮ้ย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 สละเครื่อง โหทุกคน เราลืมดูว่าข้างหน้ามันมีตึกอยู่ โอ้โห งานนี้ใครจ่ายครับ กองทัพอากาศจ่ายนะ <laughs> เอาละ ตอนนี้นะครับ เราก็มาอยู่กับเครื่องบิน เอ สิบ แล้วนะฮะ ดูดิข้างหลังเขียนว่า ดี เอ็ม ด้วยนะครับ ดี เอ็ม นี่แบบเออ แบบคิดถึงกันก็อย่าลืม ดี เอ็ม มาหานะจ๊ะ อุ้ยไม่ใช่นะครับ โทษที คิดอะไรเพลินไปหน่อยนะครับ ป่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนลายก่อนนะ มีลายอะไรบ้างเนี่ย เออ อ่า เอานี้ดีกว่า อันนี้มันดูเฟี้ยวกว่าเยอะเลย ไอ้ที่มันเป็นหัวฉลามอ่ะ นี่ นะครับ เฟี้ยวกว่าเยอะเลยนะครับ หัวฉลามนี่เห็นปะนะครับผม ไปจะทำการบินลงไปจัดการฐานทัพรัสเซียกันนะครับ อ่า ก็อย่างที่รู้กันนะฮะว่าเครื่อง เอ สิบ มันเป็นเครื่องคู่ปรับกับซูยี่สิบห้านะฮะ ใช่นั่นแหละนะครับ มันเป็นคู่ปรับกับเครื่องบินซูยี่สิบห้านั่นเองนะครับ ไปทำการไปแวะหาพี่ซูหน่อยนะจ๊ะ สวัสดีจ้านายจ้าอยู่ไหนจ๊ะ คิดถึงจังมาหาหน่อยนะครับ อยู่ไหนเนี่ย อ่า เราบินไปป่วนเขาดีกว่านะครับ อยู่ดีไม่ว่าดีนะครับ อยากแบบ อยากบวชนะฮะ เอ้ย อยาก อยากบวก ไม่ใช่อยากบวช <laughs> สายเลือดนักสู้ก็งี้แหละนะครับ เออคลิปนี้เราเป็นอะไรไม่รู้นะคือพูดผิดเยอะมากนะครับแบบลิ้นพันนะนะครับจ้าเอ๋ นี่ดูดิดูดิเอ๊ะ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 เครื่องบินใครวะ อุ้ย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  ไปดูหน่อยซิ เครื่องบินใครอะทุกคนคิดว่าเครื่องใครเฮ้ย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  เอ๊ะ เอ๊ะ เครื่องใครเนี่ยอ้าวไม่ใช่เครื่องบินรบนะครับเป็นเครื่องบินแบบเครื่องบินทั่วไปนะครับเครื่องบินส่วนตัวใครไม่รู้เนี่ยเป็นเครื่องบินใบพัดนะฮะโอเคแล้วไปนะครับแต่เรายิงตกไปแล้วนะ โอเคครับผม อุ๊ย นี่ไงจ้าเอ๋ อุ๊ย ซู อุ๊ยพี่ซูเราสวัสดีเจอเพื่อนยาก <laughs> นี่ครับตอนเราเจอเครื่องบินซูยี่ห้าแล้วครับ เชนนี่ไง เอ เท็น กับซูยี่ห้า เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะ <laughs> ไม่อย่าไปซะ เอ เท็น เอ้ย เอ เท็น อ่า เอ เท็น ยิงซูยี่ห้านะครับ อ่านี่ นี่แตกไปซะนี่นะครับเราทำการยิงเครื่องซูยี่ห้าตกแล้วนะครับผมโอเคดูดิ ปากมันแบบแม่งอย่างเฟี้ยวเลยอะ <laughs> นะครับแต่ฟันห่างขนาดนี้หมอฟันน่าจะไม่ถูกใจ <laughs> เออช่างมันนะ <laughs> ฟันแหลมนะฮะไป ทำการโจมตีภาคพื้นดินเนี่ยฮะ บูมดูดิ นะครับ มันล็อกอะไรแล้วก็จะยิงกันนั้นเลยนะ ไป นี่ดูนะ แวบ นี่ดูดิ นะครับ ไป นี่นี่โอ้โหอันนี้ดอกนี้โคตรแรงนะทุกคน เชด เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง มีอะไรให้โจมตีอีกเนี่ย อ่ะตอนนี้เรามาที่ Sandy Shores นะครับเจ็ตสกีแตก แตกสามเหลือหนึ่งนะ โอเคไปดูสปีดโบ๊ทหน่อย นี่แตกซะสปีดโบ๊ทแตกปูมโอ้โห ดูดินะฮะแรงแรง เรื่อยๆมาเรียงๆ นี่ โอเค โอ้โหดูดิ พี่เอเทนนี่แบบยิงโหดเหมือนโกรธใครมานะ <laughs> มาเรามาลองดู cannon เดี๋ยวครับ cannon cannon จะ รุนแรงขนาดไหนนะครับ อ่ะแล้วเราลองไปหารถข้างหน้าดูนี่ดูดิ นะครับ จะเอ๋มีอะไรเนี่ย นี่มีรถข้างหน้าด้วยปึ๊บปึ๊บแจ่มใจดำจำว้าเลยจังหวะนี้เดี๋ยวกัน นี่นี่นี่รถบรรทุกแดงรถบรรทุกแดงนี่ โหแรงนะ แรงมากแรงมากไปเดี๋ยวไปดูมอเตอร์เวย์กันนะครับว่าเป็นยังไง โอ้โหโอ้โหดูดิโคตรแรงอะทุกคนนี่ cannon นะเนี่ยดูเป็นปืนกลนะครับ อ่ะลองล็อกเป้าดู ล็อกเป้าล็อกเป้านี่ไอ้รถบรรทุกรถเนี่ย นี่อุ้ยแต่ไม่โดนนะครับเราล็อกผิดล็อกล็อกผิดคันนะครับ ช่างมันนะครับข้างล่างไปสิ ข้างล่างไป โอ้โห อ่า นี่ครับ homing off ก็คือเครื่องหันไปทางไหนมันก็จะยิงไปทางนั้นนะเนี่ย เราหันขึ้นฟ้านะครับ มันหัน เราหัน เอ้า ไม่ออก เราหันขึ้นฟ้ามันก็จะยิงขึ้นฟ้านะครับ เราหันลงดินมันก็จะยิงลงดินนะครับ อ่า ก็เหมือนกับ cannon นะครับ ก็คือเราเล็งไปทางไหนมันก็จะออกไปทางนั้นนะ เนี่ยแบบเนี้ยนะครับ เนี่ยโคตรแรงเลย ส่วน missile ตัวนี้ก็คือมันจะล็อกนะครับ แบบ เออเนี่ย พอมันแบบกดล็อกอะไรมันก็จะล็อกให้เนี่ย เห็นปะล็อก นี่ โคตรเฟี้ยวนะครับ เออ ใครที่แบบเอามาเล่นแบบยิงสู้กับตำรวจอะไรเงี้ยก็เหมาะนะ <laughs> โคตรโหดนะ mod ตัวนี้นะครับ โอ้โห ดูดิ นี่นะครับสำหรับกองทัพสหรัฐนั่นเองนะครับ วันนี้ คลิปที่เราเล่นเป็นทหารรัสเซียแล้วเนาะ แล้วก็จะเล่นเป็นทหารทั้งสองค่ายนะครับ ทั้งสหรัฐแล้วก็รัสเซียนะครับ เอ่อ น้องๆจะได้ไม่หาว่าแบบผมแบบลำเอียงมาเล่นแต่รัสเซียไปถล่มอเมริกาอะไรอย่างงี้นะครับ ผมก็เล่นเป็นอเมริกามาถล่มรัสเซียให้ด้วยนะครับ เออ ใช่ เพราะแบบมีคนขอนะ แบบเวลาที่ผมผมเล่นเป็นอเมริกาก็บอกพี่เล่นเป็นรัสเซียหน่อยนะครับ แล้วผมเล่นเป็นรัสเซียก็บอกพี่เล่นเป็นทหารสหรัฐหน่อยอะไรอย่างงี้ก็อ่าจัดให้นะครับ ผมจัดให้ทั้งสองสองสองฝั่งนะครับ นี่แวบบินควงหน่อย เราเราจะไปบิน air show ในเมืองกันดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะฮะ เมื่อกี้ผมเผลอไปกดปิดคลิปเฉยเลย เออ ไม่รู้มันตัดตอนไหนไปบ้างเนี่ยนะฮะ ไปเมสแบงค์แวบโอ้ย เราบินเร็วเกินไม่ได้ เราไปลอดสะพานก่อนแล้วกัน เราบินเร็วไปว่ะ <laughs> โอเค อ่า นี่ถล่มกลางเมืองเลยนะครับผม โห นี่เมืองทองธานีวะเนี่ย <laughs> ดูดิ นะฮะ นี่ครับ ลอดสะพานนะฮะ ไป ไปวนมาตรงนู้นนะฮะ แวบ เอ้ย ไม่ทัน ไม่ทัน <laughs> โอ้ย สุดยอดเลยนักบิน โอ้ย นักบินดีดตัวทันนะ ถือว่าไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร สุดจัดนะครับ เราต้องมาสปาเครื่องบินกลางอากาศนะ เพราะเราบินชนสะพานนะ สุดยอดเลยนะ โอเค แล้ววันนี้เราไม่ไม่ได้มาบินเจ้าหลามแล้วนะฮะ เรามาบินแบบไม่ใช่ฉลามนะครับเนี่ย ข้างหน้าไม่มีอะไรเลยนะฮะ ไป เชฟครับผม เราทำการไปบินลอดสะพานกันดีกว่านะครับ เอาช่วงล่างแล้วกัน ชอบแบบชอบของเสียวนะครับ ดูดิ ซากเครื่องบินยังอยู่เลย <laughs> ซ้ายมือเห็นไหม กี้นะครับ นี่ เอ เท็น เรา โหแต่เครื่องบินมันลำใหญ่นะทุกคน ผมว่าจะลงได้ไหมเนี่ยข้างล่างเนี่ย อ่าลองดูลองดูลองดู แวบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> ลำใหญ่ไปว่ะ นะฮะ ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะ <laughs> เราไม่ได้บินลงจอดดีๆนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราทำการไปลงจอดในเวลาเย็นนะนี่อะไรเนี่ย หมูป่าอะไรเนี่ยใช่ไหมนะผมดูเป็นหมูป่านะ เอฟ เอส เนี่ยนะครับ โอเค ไป เดี๋ยวล้อลงนะครับ เอา flap flap full นะครับผม เดี๋ยวเราทำการเอาเครื่องบิน เอ เท็น ลงจอดกันดีกว่านะครับ เพราะว่า <laughs> โอเค เราไม่ได้ลงจอดดีๆมาหลายคลิปแล้วนะ ส่วนใหญ่เราขับตกตลอดเลยนะ เพราะชนสะพานนี่แหละ <laughs> นะครับ เออ นะฮะ ไป พี่หมูป่าเราลงจอดกันนะครับ ไป โอเคลงแล้วนะครับผม โอเครันเวย์อะไรไม่รู้เมื่อกี้ลืมดูนะครับโอ้ยมีเครื่องบินอะไรจอดอยู่ด้วยเนี่ย Aero Mexico นะครับผม Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด สองร้อย อี อาร์ นะครับดูดิ โหนี่เป็นเวลาเย็นนะเวลากี่โมงเนี่ยดูดิ อ่าเวลาหกโมงห้าสิบนะฮะ นี่ดูดิมี Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด สองร้อย อี อาร์ ของ Aero Mexico จอดอยู่นะครับ นี่นะฮะ นี่ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้กันนะครับสำหรับเครื่องบิน เอ เท็น นะครับผมก็จัดให้แล้วนะครับก็โอเคครับผมสำหรับในวันนี้นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับผมผมก็ทำการจัดให้ตามคำขอแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาขอ mod นะเดี๋ยวผมก็จะทำการจัดให้ตามคิวแล้วกันนะครับเพราะว่าอันนี้คือมีคนขอมาเยอะแล้วก็ขอมานานมากแล้วนะครับส่วนเรื่องยานอวกาศรวมถึงเรือดำน้ำต่างๆที่ขอมาผมไม่ลืมนะผมไม่ลืมนะครับแล้วก็ไม่บิดด้วยนะครับเดี๋ยวจัดให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพราะผมก็อยากจะมาทำคลิปให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมโอเคนะครับผมก็สำหรับในวันนี้นะครับก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของผมจนจบนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย